สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนแนวตั้งแนวนอนนะครับใน Microsoft Office นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างตอนนี้ หน้านี้ผมอยากให้เป็นแนวตั้งนะครับ แต่ว่าพอหน้าต่อไปเนี่ย ผมอยากให้หน้านี้นะครับ เป็นแนวนอน เราจะทำยังไงนะครับ พอเราเอาเคอร์เซอร์มาวางไว้ที่หน้าที่เราต้องการจะปรับแนวตั้งแนวนอนแล้วนะครับ ให้เรามากดที่เค้าโครงนะครับ พอกดที่เค้าโครงเสร็จเนี่ย ให้เราเลือกที่ ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ เมนูตั้งค่าหน้ากระดาษตัวนี้นะครับ ให้เรากดที่มุมขวาล่างนะครับ ของตั้งค่าหน้ากระดาษครับ จะเป็นลูกศรอยู่นะครับ พอเรากดไปนะครับ มันจะมีคำว่าแนวตั้งกับแนวนอนนี่นะครับ ให้เราเลือกแนวนอนนะครับ แล้วก็กำหนดตรงนี้นะครับ ตรงคำว่านำไปใช้กับนะครับ เราก็เลือก drop down ลงมา แล้วก็เลือกที่จุดนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ เรียบร้อย สังเกตว่าตอนนี้หน้าที่2ของเราเป็นแนวนอนแล้วนะครับ ถ้าเราอยากให้หน้าที่3ของเรากลับเป็นแนวตั้งอีกนะครับ ผมก็ enter ไปหน้าที่3ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เคอร์เซอร์เมาส์ผมก็อยู่ที่หน้า3แล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เค้าโครงนะครับ แล้วก็เลือก ตรง มุมขวาล่างนี้นะครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่าหน้ากระดาษ โอเค ผมก็เลือกเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็เลือกว่าจุดนี้เป็นต้นไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดตกลง โอเค มันก็จะกลายเป็นแนวตั้งแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่เราจะเลือกแนวตั้งแนวนอนสลับกันภายใน Word แล้วก็สามารถเลือกหน้าได้นะครับ ว่าจะหน้าไหนให้เป็นแนวนอนหน้าไหนให้เป็นแนวตั้งนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ